สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาจับจิ้งหรีดที่ทุ่งนานะคะ มาจับตอนกลางคืนค่ะ เพราะถ้าจับตอนกลางวันอากาศมันร้อนค่ะ แดด แดดแรงแล้วก็ร้อนนะคะ แล้วจับจิ้งหรีดยากด้วยค่ะ ถ้าถ้าเป็นตอนกลางวันค่ะ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนมันจะจับง่ายกว่ากันค่ะ เพราะว่าจิ้งหรีดมันจะอยู่นิ่งๆนะคะ มันไม่ค่อยกระโดดค่ะ นี่ค่ะ จับแบบนี้เลยค่ะ นี่น้องนาทีจับให้ดูค่ะ นี่จับแบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บนี่ตัวเล็กจับได้แล้วค่ะ นี่ตัวหนึ่งค่ะ นี่แม่จับจิ้งหรีดนะคะ นี่ถ้าเป็นแถวบ้านตัวเล็กเขาจะเอาใบตาลนะคะ พัดพัดพัดค่ะ พัดพัดพัดให้จิ้งหรีดมันกระโดดนะคะ พอมันกระโดดก็ตะครุบเอาเลยค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมแม่ทำอะค่ะ นี่พัดพัดพัดแบบนี้พอจิ้งหรีดกระโดดปุ๊บแล้วก็ตะครุบเอาเลยค่ะ <coughs> มันจะจับง่ายนะคะ นี่เขาทำแบบนี้ค่ะ เอาไปสายซองค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ นี่นี่พ่อก็พาเด็กๆตะครุบอยู่นี่แหละค่ะ พ่อส่องไฟโซลาร์เซลล์นะคะ นี่ สว่างน้องนาทีก็มีไฟฉายเล็กๆเขาแล้วค่ะ นี่ ยายจับเก่งมากเลยค่ะ นี่ตะครุบเอานี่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 แม่บอกนี่ เยอะเลยค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ มาแป๊บเดียวเองนะคะ ได้เยอะแล้วค่ะ นี่ จับแค่แป๊บเดียวเองค่ะ นี่น้องนาทีก็ได้แล้ว นี่ตะปุ๊บปุ๊บปุ๊บน้องนาทีเป็นเด็กที่จับเก่งมากเลยนะคะ จับจิ้งหรีดเก่งมากเลยค่ะ จับแป๊บเดียวได้ปุ๊บปุ๊บเลยค่ะ แต่ตัวเล็กจับไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะคะ จับไม่ค่อยเร็วค่ะ เพราะว่า เขาจับจิ้งหรีดเขาต้องเอามือตะครุบตะครุบเอาใช่ไหมคะ แต่ตัวเล็กจะจับเหมือนเขียนหนังสือจับเหมือนหยิบสิ่งของอะค่ะ ทีนี้มันก็เลยจับไม่ค่อยได้ทำตะครุบตะครุบเอาไม่ค่อยเป็นนะคะ กลัวมันตะครุบโดนอะไรแบบนี้ก็เลยใช้หยิบเอาหยิบเอาทีนี้มันจับยากอะค่ะ มันกระโดดหนีค่ะ นู่นเด็กๆก็หาจับนี่ผีโพงน้อยค่ะนี่ผีโพงน้อยหาเอาค่ะนี่นี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์เก่งมากเลยค่ะ นี่ได้ตั๊กแตนโยงๆค่ะ แล้วก็เอาไปให้พี่ตะวันดูค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยไปให้พี่วันดูพี่วันก็ส่องไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ พี่วันนี่คือจับไม่เป็นนะคะ ก็เลยส่องไฟให้คนอื่นเขาค่ะ อันนี้คือมาจับนี่ได้กบเขียดน้อยค่ะ อันนี้คือมาจับตรงที่สระน้ำมันแห้งนะคะ เนี่ยสระมันแห้งมันจะมีทั้งกบเขียดแล้วก็จิ้งหรีดเยอะเลยค่ะ ตะครุบเอาจับเอาไม่หวาดไม่หวั่นเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ นี่เปิดเพลงเข้ากับชีวิตตัวเองเลยค่ะเนี่ย เยอะเลยค่ะ เป็นสาวลูกติด ชีวิตบ่ดีคือปานใด อ้ายสิรับน้องได้ไหม สิว่าจังใดน้ออ้ายก็อยากสิกลับไปเป็นผู้สาวแว้งคือหมู่เขา แต่คำว่าแม่มันแขวนคอ ทุกบาทย่างอ้ายสิรังเกียจน้องบ่ น้อผู้สาวแม่ห้าง ลูกติดคือ น้อง
ลูกตี
เยอะนะคะ นี่แม่จับ ร้องเพลงให้ฟังซะเลยค่ะ เพลงมันเข้ากับชีวิตตัวเองเนาะ เหมาะกับตัวเองเลยอะค่ะ สาวลูกติด นี่พี่วันได้แล้ว นี่น้องนาทีก็หาอยู่ค่ะ จับเก่งมากเลยค่ะ น้องนาทียอมรับเลยค่ะ จับเก่งมากเลย จับเก่งกว่าแม่มันเนาะ นู่น พ่อกับแม่ก็จับหนึ่งตะคุบช่วยกัน พ่อก็จับเก่งๆค่ะ จับเร็วมากๆเลยค่ะ พ่อค่ะ นี่จิ้งหรีด เยอะมากเลยค่ะ นี่ตัวเล็กก็จับจับ นี่ได้แล้ว ส่วนมากจับมันชอบกระโดดหนีเนาะไม่ค่อยได้ ได้เยอะแล้วค่ะเนี่ย นี่จิ้งหรีด อึ๊บ อันนี้มันหนีค่ะ มันจับไม่ทันค่ะ มันหนีเนาะ หนีลงรูลงปองไปทั่วเลย เยอะมากเลยค่ะ นี่แม่บอกเอาเขียดอีเปาะให้ดูค่ะ ไม่รู้แล้วเขาเรียกอะไรแล้วแม่บอกเขียดอีเปาะอีแปะอะไรก็ไม่รู้ นี่ พ่อบอกว่าเอามือจับไม่ทัน นี่เอารองเท้าฟาดเลยค่ะ เอารองเท้าฟาดนี่ เร็วดีค่ะ ได้เยอะด้วยค่ะ แป๊บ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  ฟาดเอาเลยค่ะ
โปรไฟล์น้องมัน
พ่อบอก ฟาดเอาอย่างเดียวเลย
เป็นคน
นี่ค่ะ ได้ ได้ดีด้วยค่ะ ได้เร็วด้วย
ก็ย้อนว่า
ว่าหักคนผิด คิดว่าเขาสิแม่น ไอ้สิรังเกียจน้องบ่ลา นี่ตะคุบเอาเลย
แฟนแฟน
เอารองเท้าฟาดเอาเลย ได้เร็วค่ะ
มี
มีลูกมาแล้ว อันนี้กบค่ะ นี่กบน้อยค่ะ อันนี้ก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ ได้เยอะแล้วค่ะ จะเอาไปใส่ขวดไว้ค่ะ เอาไว้ไปเอาขี้ทิ้งตอนเช้าเนาะ
แม่นน้อง
สัวแล้วพอแต่คนขี้ตัว ชีวิตเลยเป็นจังสี ผัวเก่าของน้องทิ่มไป เหลือเพียงลูกไว้ให้เลี้ยงตอนนี้ อ้ายสิรับได้บ่คนดี ย้อนน้องมีภาระติดโต คือตอนแรกเอาขวดเล็กใส่นะคะ ทีนี้มันมันได้เยอะอะค่ะ นึกว่าตัวเองได้น้อยๆค่ะ มันได้เยอะก็เลยต้องเปลี่ยนขวดใหญ่มาใส่แทนค่ะ นี่ค่ะ เอาใส่ขวดใหญ่แทนค่ะ เพราะขวดเล็กมันล้นเนาะ โอ้ยเปิดเพลงก็เข้ากับชีวิตตัวเองจังเลย ก็อยากสิกลับไปเป็นผู้สาวแวงคือหมู่เขา แต่คำว่าแม่มันแขวนคอ ทุกบาทยัง อ้ายสิรังเกียจน้องบ่นอ ผู้สาวแม่ห้าง ลูกติดคือน้อง ร้องไม่เพราะหรอกนะคะแต่อยากร้องเพลงมันเข้ากับตัวเองค่ะก็เลยร้องให้ฟัง นี่ช่วยกันใส่ใหญ่เลยค่ะนี่พ่อเขาโทรมาค่ะพ่อเขาโทรมาหาลูกเขาค่ะลูกเขาบอกว่าเขาจับจิ้งหรีดอยู่ค่ะนี่เขาก็คุยกับพ่อเขาค่ะถึงแม้เราจะเลิกกันแล้วแต่แต่เขาก็ยังเป็นห่วงเป็นใยลูกเขาอยู่นะคะเขาโทรมาหาลูกเขาเนาะ เขาก็ยังเป็นห่วงลูกเขาอยู่เขาเขาไปมีแฟนใหม่นะคะไปมีแฟนใหม่ค่ะแต่เขาก็ยังส่งเสียลูกเขาทุกเดือนนะคะ ลูกเขาก็
อย่าเพิ่ง
คุยกับพ่อเขาเนาะบอกว่าจับจิ้งหรีดอยู่พ่อเขาบอก
ที่ผ่าน
เขาก็เป็นห่วงลูกเขาเนาะเขาก็โทรมาหาเนาะเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะคะไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิมค่ะ นี่เขาคุยกับพ่อเขาด้วยเอาจิ้งหรีดใส่ขวดไปด้วย
ทิ่มไป
พ่อเขาขอดูฟันนะคะเขาก็ยิงยิงฟันให้พ่อเขาดูค่ะ ฟันก็ไม่ค่อยจะมีหรอก
คนดี
เขาก็ยิงฟันให้พ่อเขาดูพ่อเขาก็บอกฟันหลอหมดแล้วเขาบอก ง่วงนอนแล้วนะคะน้องนาทีอ่ะ
เป็นสาวลูกติ
นี่ แล้วก็ไว้เอาขี้มันทิ้งตอนเช้านะคะ
ด
อันใด อายสิรับน้องได้ไหม สิว่าจังใดน้ออายก็อยากสิกลับไปเป็นผู้สาวแหวงคือหมู่เขาแต่คำว่าแม่มันแขวนคอ ทุกบาทยางอายสิรังเกียจน้องบ่นอผู้สาวแม่ห้างลูกติดคือ น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดี